บทที่ 11 เจ้าจำปี ตาฉ่ำบิดา เจ้าจำปี จะไปเผากอไผ่ป่า
อืม
ก็ ให้เจ้าจำปีห่อใต้
หืมอืมหืม
เอาใต้ไปให้แก
อืม อืม
เจ้าจำปีดีใจ
อืม
ก็ เอา
อืม
ห่อ
หืมเอาใหม่
เอาใต้
อ่า
ไป
ฮะฮะเอาใหม่
เอา ใต้
อ่ะสะกดสะกด
ห่อใต้ไป
อืม
ให้